ราบสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้กับผมนาม KOPPOKTvT ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ perk ที่เราใส่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับผม
Okay.
perk ที่เราใส่จะเป็นตายยากนะครับผมปั่นเครื่องเร็วนะพิสูจน์ตนแล้วก็ฮิวตู้นะครับแล้วก็เป็นระเบิดนะระเบิดแสงนะถ้าปั่นไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผมก็คือจะสามารถหยิบระเบิดได้ในตู้นะครับผมโดยใช้มือเปล่าแล้วเราก็จะถ้ามีโอกาสช่วยเพื่อนเราก็จะเอาไปช่วยเพื่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสแบบ จุกนะเราก็จะ ในในระหว่างที่ฆาตกรมันทุบไม้อยู่เราก็จะวางที่แท่นไม้นะครับผมให้ฆาตกรมันเดินตามเราแล้วมันก็จะระเบิดตุ้ม ก็จะทำให้เราเอ่อฉีกได้อะไรอย่างนั้นนะครับผม ฆาตกรก็จะงงๆ <laughs> ฆาตกรยิ่งยิ่งแรงสูงนะคือพอมันตีเราล้มแล้วเนี่ยคนแรกนะสมมติมันจะซ้ำเราเลยเว้ยแล้วซ้ำเราจนตายเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ทุกเกมนะแล้วทำให้เราแบบแรงลดเรื่อยๆนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อพอแรงสูงๆเนี่ยฆาตกรมันจะเฝ้านะครับไม่รู้ทำไมนะแทนที่พอแรงสูงแล้วมันจะฆาตกรมันจะเล่นดีขึ้นเล่นโหดอะไรอย่างนี้ครับแต่แต่มันก็มีบางตัวนะครับที่แบบสปิริตมากนะครับผมคือไม่เฝ้าไม่อะไรครับไม่เฝ้าไม่ซ้ำก็เดินเดินไปก่อนนะครับ ที่จริงผมจะเอาแมวมานะ แต่แบบตานี้ขอก่อนแล้วกัน ตายยาก perk ตายยากนี่เหมือนเหมือนไม่ใช่ perk อะ
โธ่ไอ้สำรวย
มันกด แต่ละทีนี่ไม่เคยติดนะ เอ้ามึงบ้าปะเนี่ย โอ้โหแล้ววางไม้ไปแล้ว toxic จัด เอ้ยเอากูว่าละ อุ้ยเดี๋ยวแล้วโดนด้วย โอ้ โอ้ เกินไป กูก็มองหลังอยู่อ่ะเอ้ยทำไมคนที่มันทำไม่ ทำไมคน ที่มันทำมันไม่โดนตีวะใครว่าเมื่อกี้มันโดดอ่ะ โหแล้วกูโดนซ้ำมะเนี่ย กูว่าละกูโดนซ้ำแน่เลย ตรงนี้มีไม้ มันดูยาก สุดๆ ไปไม้ซ้ายขวาครับเขาเรียก โอ้โหไม่ทัน ทำไมต้องซ้ำกูด้วยวะ โอ้โหแล้วกูจะไปไหนวะเนี่ย โอเค โอ้โหเฮ้ยแล้ววิ่งกลับมาทางเดิม ตามกูไหมเนี่ย อุ้ยตาม อุ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหแล้วโดดไม่ขึ้นนะเมื่อกี้โอ้โหเฮีย เนี่ยทำไมทำไมต้องซ้ำทุกรอบด้วยวะแล้วแล้วแล้วทำไมต้องเป็นกูทุกรอบด้วยวะ โอเคครับทุกคนเราก็มาเจอกันอีกเกมกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมก็ ใช้เซต perk เหมือนเดิมนะแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่เอาตัวนี้ไปละ เอ่อปั่นแรงไปนะครับกับ อะไรดีวะ โอ้โหแม่งฆาตกรก็ซ้ำมั่วเลยนะเนี่ยครับขนาดแรงแรงแรงแบบไม่ต่ำเลยแรงแดงเลยนะ ไอ้เหี้ย กูขำแบบ ตอนที่กูหัวร้อนไว้เหี้ยโอเคโอ้โหด่านนี้ ก็แมปกว้างเหมือนกันนะผมที่จุกก็ต้องต้องพับเซฟอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเดอะ เรด หรือไม่ก็เป็น ไมเคิลนะครับหรือแท็ปเปอร์อะไรอย่างนี้ โอ้โหได้ปั่นเต็มๆสักทีเหรอวะ ก่อนที่จะเจอฆาตกรเราจะฉีกไปไหนดีวะถ้าฉีก ฉีกไปฝั่งโน้นแล้วกันครับ เออ เพื่อนโดนไล่แล้วอ่ะฉีกไปเลยครับ ช่วยเพื่อนดีกว่า ตัวอะไรวะ ดึงดิเฮ้ย โอ้โหแล้ววิ่งไปแล้วไง โทรอะไรวะทุกคน เดอะไบต์นะ โอเคดึงสองคนแล้วนะ ตรงนี้มีไม้ ไม่เฝ้าไม่ซ้ำนะ โอเคโอ้โห เอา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 กูกูก็ดึงไปแล้วไง
โธ่ไอ้สำรวย
อะไรวะ เดินติดอีก โอ้แม่งล้มไม่พักเลย เอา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 กูเนี่ย โอ้โหไม่มีไม้ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกู เอ้ยติดติดติดควยอะไรสัตว์ โอ้โหหัวร้อนว่ะ เฮ้ยเอ้ยอะไรวะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย คือหัวร้อนจัดเลยครับ ติดสองทีอ่ะ ไหนละ โอเค ไปซ้ำเครื่องข้างบนกันครับ คือบางทีพอโดนตีแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นไงครับผมแล้วแบบมันทำให้เราคุมไม่ได้มันเหมือนสปรินต์อะ คนนี้ตายละ ฆาตกรเอาเอาตรงๆคือ ยังยังไม่เห็นเขานะว่าเขาเล่นโหดหรือเปล่านะยังไม่เห็นหลอกไฟหลอกอะไรนะแต่แบบกูเดินติดอะโคตรเซ็งอะ ดูดิ ของหนูก็ไม่มีไม้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลงไป แกะโทเทมกันครับ ฮิวก่อน อันนี้เป็น perk ที่มีประโยชน์มากนะฮิวตู้นะ ถ้ามีฮิวตู้บวกกับแทงหลังนะ ผมบอกเลยว่าฮิวตู้แทงหลังลุกเอง ตายยากอะไรอย่างงี้นะ โคตรโหด ไม่ต้องพึ่งเพื่อนอะไปกดโซโล่นะ โอ้โหแม่ง ผมปั่นไปสองเครื่องแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่วินะครับ ถ้า เลเวลเต็มก็แปดวิฮะ อันนี้ไม่รู้ว่ากี่วิ โอเค เนี่ยกูงงมากติดที่อะไรวะ อ่า เครื่องอยู่ฝั่งไหนวะ เหลือสองคน ตรงนี้มีไม้ไหม ไม่มีไม้แล้วเราจะจุกไปไหน เอาละเจอกู เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ และไม่มีไม้ไง และไม่มีไม้ไง โอเค มีไม้ตรงนี้ที่หนึ่ง เขาหลอกไฟไม่เป็น เขาหลอกไฟไม่เป็น แล้วโดนฟรีหนึ่งทีไง แล้วไม่โดนไง แล้วเราวิ่งมาทางนี้ไง วิ่งสวนเลนมาไง อย่างก่อน อย่างก่อน แล้วเราวิ่งมาตรงนี้ไง เราวนอยู่ไง และสตันหน้าไปหนึ่งทีไง และตรงนี้มีไม้หรือเปล่าไง เฮ้ย มีไม้ มีไม้ โอ้โห แล้วโดนฟรีไง โอ้โห ชิบหายแล้วไม่มีไม้แล้วครับ กูวิ่งวนมาที่เดิม ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีไม้เปล่า เขาตาม เขาตามอยู่ไหม โอ้โห มีโทเทมไหมเนี่ยแถวนี้ โอเค ตรงนี้มีไม้ แล้วออกยังไง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนก่อน เครื่องข้างบนบ้านนะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้แล้วตามกูเฉย โอ้ ต้องวิ่งวิ่งเลยครับ ไม่มีที่จูกแล้วเพื่อน ติดอะไรก่อนครูบา อุ๊ยอุ๊ยมันมีติดตรงนี้ด้วย โอ้บัตรลัดไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย อ้าว แล้วโดนดึง โอ้ ช่างมึงแล้วกัน มีไม้ไหม มีไม้นะ อื้อหือ ยังตามอยู่ ยังตามอยู่ อ่ะ ลองขึ้นไปบนบ้านดิ กูทันไหมเนี่ยกู เร็วๆวิ่ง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  โอ้ แล้วเขาตามอยู่ โดดหน้าต่างนี้ก่อนเลยครับ อ้าวโอ้โหเราไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันเออวิ่ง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  อ๋อเขาอยู่ไหนแล้ว โอ้โหเรียบร้อยกู ไปโรงเรียนจีนเก็บขอบเก็บขอบดีๆกบเก็บขอบ เก็บขอบโอ้โหเก็บขอบ เออเก็บขอบ ไม่เก็บขอบโอ้ย เหี้ย เขาไปไหนแล้วไม่รู้ว่าเมื่อกี้ โอ้โหไม้ตรงนี้ก็มีไม่เห็นนะมันบัง เรียบร้อย เนี่ยตาไหนที่มันแบบเราได้พอได้ปั่นบ้างอะแล้วก็ฆาตกรไม่เฝ้าอ่ะไม่ซ้ำอ่ะเราก็พอเล่นได้อยู่ทุกคนคือสองขีดเลยเห็นไหม แต่คือแม่งฆาตกรมันไม่มีสปิริตในหัวใจไงทุกคนดูดิแม่งจุกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกอ่ะทุบแท่นไม้ห้าแผ่นนะคิดดูกูใช้ไม้คนเดียวอ่ะทั้งเกม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย